กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะในช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคนที่ทำความดีโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นค่ะ คนที่เราจะนำมาแนะนำและเสนอให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันเนี่ยมีมาจากหลากหลายสาขาอาชีพนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะยกย่องใครว่าเป็นคนทำดีสร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองประเทศชาติของเราติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ช่วงคนทำดีวันนี้พาทุกท่านมาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วพระทันตธาตุศักดิ์สิทธิ์จากวัดหลิงกวงสาธารณรัฐประชาชนจีนและนี่คือพลังศรัทธาของมหาชนจากทั่วทุกสารทิศที่หลั่งไหลเข้ามาสักการะพระเขี้ยวแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตก่อนที่จะอัญเชิญกลับสาธารณรัฐประชาชนจีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากประชาชนทั่วไปที่หลั่งไหลเข้ากราบสักการะพระเขี้ยวแก้วแล้วหากใครที่เดินทางมาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะเห็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มาคอยให้บริการอำนวยความสะดวกตอบข้อซักถามของประชาชนบริการรถวีลแชร์ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการบริการร่มเพื่อป้องกันแสงแดดรวมถึงเป็นช่างภาพจำเป็นให้ประชาชนที่ต้องการเก็บบันทึกภาพความทรงจำกับการมาสักการะพระเขี้ยวแก้ว
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาบริการประชาชน ครับ
มาทุกวันไหมคะ
มาสลับหมุนเวียนกันมาครับผมกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทยครับผม วันวันนี้ก็มา ประมาณห้าสิบนายครับผม ต่อวันครับวันละห้าสิบนายครับผม เราเราตั้งใจมาครับตั้งใจมาด้วยใจครับ จิตอาสาของพระราชทานของพระองค์ท่านครับผมจิตอาสามาด้วยใจครับผมครับทำความดีด้วยใจครับผม ไม่ครับผมไม่ร้อนไม่เหนื่อยครับผมภูมิใจครับที่ได้มารับใช้ประชาชนครับผมครับดีใจครับผมดีใจ มากเลยครับที่คุณตาคุณยายมาให้พวกผม บริการให้ครับผมรับใช้ครับผม
ก็คือจะมีบริการเข็นรถวีลแชร์อย่างอย่างที่มีจิตอาสามาช่วยนะแล้วก็จะมีดูแลที่ตรงทางเข้า ดูแลบริเวณ อำนวยความสะดวกต่างๆบริเวณรอบๆงานครับ ไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ ทำทำด้วยใจที่แบบเต็มที่ที่จะทำ เราก็เราก็ดีใจที่เห็นประชาชนเนี่ยได้มากราบไหว้สักการะพระเขี้ยวแก้วแล้วก็ได้รับความสุขได้รับสิ่งดีกลับไปเราก็ เราก็รู้สึกรู้สึกหายเหนื่อยเวลาที่เห็นเขามีความสุขนะครับก็เลยความร้อนมันก็ร้อนจริงแต่ว่าเห็นความสุขเขามันทำให้เราหายเหนื่อยอันนี้มาตั้งแต่มาตั้งแต่หกโมงครึ่งแล้วครับเพราะว่าต้องมาเตรียมงานเตรียมทุกอย่างก่อนนะครับ
ตลอดทั้งวันแม้จะร้อนและเหนื่อยแต่คณะจิตอาสาบอกว่าทำด้วยความเต็มใจที่จะให้บริการประชาชน โดยแต่ละวันจะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาบริการประชาชนราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ นาย อยู่ประจำตามจุดต่างๆ ตั้งแต่ประตูทางเข้ารอบๆมณฑลพิธีไปจนถึงทางออกจากพื้นที่สนามหลวงหากประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือก็พร้อมให้บริการเต็มที่ สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของคนไทย ไม่ว่าสถานการณ์ใด คนไทยก็เอื้อเฟื้อต่อกันเสมอ อีกทั้งยังสะท้อนถึงแรงศรัทธาที่ชาวพุทธยังมีต่อพระพุทธเจ้า สำหรับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว รัฐบาลจีนให้รัฐบาลไทยอัญเชิญจากวัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง มาประดิษฐานที่ราชอาณาจักรไทยเป็นการชั่วคราว ณ ท้องสนามหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งเชื่อว่าเป็นฟันของพระพุทธเจ้า ที่ถูกค้นพบตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ภายในเจดีย์โบราณใกล้เมืองซีอาน และถูกนำมาประดิษฐานในอาคารพิเศษที่วัดหลิงกวง ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีซึ่งพระเขี้ยวแก้วเป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก การที่ได้มาประดิษฐานที่ประเทศไทยก็ถือเป็นสิริมงคลหนึ่งของชาวไทย โดยจะเปิดให้ประชาชนได้สักการะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้น ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน และจะอัญเชิญกลับประเทศจีนในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้ที่ต้องการที่จะมาสักการะพระเขี้ยวแก้ว เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ห้ามนำอาหาร เครื่องดื่ม ขวดน้ำ และแก้วน้ำทุกชนิดเข้ามาภายในบริเวณงานค่ะ